สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เตรียมไปส่งรถกันที่จังหวัด อุบลราชธานีนะคะ ก็คือ เราจะไปกันสองคันนะคะ อันนี้เป็นคันปุ๋ยหนึ่งคันกับพี่เกดนะคะ นี่หนึ่งคัน กำลังโฟกัสนะคะ คนยูเทิร์นก็กำลังโฟกัสนะคะ คนถ่ายก็ สนุกไปนะคะ
ถ้ามีจี้ไม่ได้ไปหรอก
โอ้ยเสียงล้อนะคะ เราจะไปกันแบบนี้นะคะ ก็คือจะตามกันไปนะคะ ก็คือจะมีรถลูกค้าหนึ่งคัน แล้วก็รถของเราหนึ่งคันนะคะ ขับตามกันไปแบบนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ตรงนี้อยู่เลย พุทธมณฑลสายสอง ยังไม่ได้ไปไหน
รถติด
รถติด ห้าสี่สามสองเริ่มวันนี้นะคะที่เราไปส่งรถที่ต่างจังหวัดนะคะ เราได้รับการสนับสนุนนะคะ จากบริษัท ของในเครือ วี พี นะคะ ก็คือไทยลุงนะคะ ได้มีการให้พนักงานเช่ารถกับบริษัทนี้เลย เผื่อใครสนใจนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่แบบว่าเฮ้ยมีบริการเช่ารถด้วยเหรอ ใช่แล้วค่ะ ที่เรามีบริการเช่ารถในราคาที่ถูกแล้วก็ย่อมเยาด้วยนะคะ ก็คือเป็นของบริษัทบิสคา
มีทุกรุ่นทุกแบรนด์
อ่ามีทุกรุ่นทุกแบบทุก segment เลยค่ะ หลาย segment มากนะคะ ก็คือวันนี้แบบ เราก็เลยได้รถนะคะ สภาพดูข้างหลัง สภาพดีมาก
คันนี้มาด้าสอง
คันนี้เป็นรุ่นไหนนะคะพี่เกด
มาด้าสองค่ะ
มาด้าสองนะคะ เครื่องยนต์เบนซินเนาะ
แต่ถ้าใครอยากจะ
เบนซิน
แต่ถ้าใครอยากจะขับ Camry Vios ก็มีให้เช่านะคะ มีหมดค่ะ
อ่าใช่แล้วค่ะ มีแล้วแต่เลยราคาแต่ละคันเนี่ยก็จะ
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากันแตกต่างกันไป ก็คือเรียกว่า พนักงาน happy บริษัทก็ happy ที่แบบได้ได้แบบ support พนักงานนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าการไปครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เน้นขายรถนะคะ คือเน้นพาไปชมบรรยากาศในการส่งมอบรถที่ต่างจังหวัดเช่นเคยนะคะ เพราะว่า ถ้าขายรถรีวิวรถเนาะมันก็เหมือนกับเซลล์หลาย ๆ ท่านที่เขาแบบรีวิวรถกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปูอยากพาลูกค้าไปชมบรรยากาศระหว่างการเดินทางที่เราไปส่งรถให้ลูกค้าที่ต่างจังหวัดกันนะคะ ถึงนครราชสีมาแล้วครับ โชเฟอร์เรา
โอ้โห พี่เอเวอเรสต์มัสแตง
เฮ้ยเอเวอเรสต์ไม่ได้ เดี๋ยวโดนป้ายทะเบียนเขา เดี๋ยวโดนฟ้องร้อง เราไม่ได้ขายแค่ฟอร์ดนะ เราขายมาสแตงด้วยนะ
เบนเบนเบน่
นี เราขายมาสแตงด้วยนะ
เอาเลย
การเดินทางไปอุบลราชธานีในครั้งนี้นะคะ เราใช้เวลาเดินทางด้วยกันทั้งหมดประมาณ เก้า เกือบ สิบ ชั่วโมงด้วยกันนะคะ เราจะขับรถกันไป สอง คันแบบนี้นะคะ ก็คือรถลูกค้า หนึ่ง คัน แล้วก็รถเรา หนึ่ง คันนะคะ เพื่อเป็นความปลอดภัยในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้นะคะ ก็คือลูกค้าทุกท่านสามารถมั่นใจได้เลยว่า พนักงานของเราเนี่ย เอ่อ มีการ save ตัวเองนะคะ แล้วก็เราฉีดวัคซีนกัน ทุกคนแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาตอนเย็นแล้วนะคะ
ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ไหนนะ
ไม่รู้
สุรินทร์นะ
สุรินทร์
สุรินทร์
สุรินทร์ถิ่นมีหอย
ไม่ใช่นั่นสุราษฎร์ มือสั่น
อะไรนะสุรินทร์
ช้าง
สุรินทร์เดี๋ยวอะไรนะ
อะไร
ไม่กินสุรา
สุรินทร์
ซอกลาว
เออสุรินทร์ไม่กินสุรา
สุรินทร์ไม่กินสุรา
สุรินทร์เนี่ยมีสีเกตแล้ว
อะไร
นี่สีเกต
ก็เมื่อกี้แวะปั๊มสุรินทร์
อ่ะถามเขาไหม
มีสีเกต
อยาก อยากขอคิดว่าเราไม่ชอบไม่ชอบคนของนี้
เขาก็ดูรู้นะว่าเราไม่ใช่คนแถวเนี้ย
หน้าตาแบบเป็นกรุงเทพ
หน้าตาเราแบบ
อื้อหือรสชาติเค็ม
ดูทุกคน อันไหนเค็ม ไม่เค็มได้ไงบอยใส่น้ำปลาเพิ่มไหมเมื่อกี้
เธอชิมก่อนนะ ฮะ ไม่มันใส่กับข้าวมัน
ตอนนี้ก็ อันนี้เป็นเมนู อะไรนะ
ต้มยำปลานิล
ต้มยำปลานิล
หมูกรอบผัดกะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบ
เกาเหลาค่ะ
อันนี้
อันนี้เกาเหลาจากการ
อันนี้ปรุง
ปรุงปรุง
ปรุงดูน้ำตาลนะคะ ประมาณกี่ช้อน อันนี้คือปรุงไปแล้วนะ
ชีวิตขาดหวานไม่ได้
โสดนะคะ พอบอกโสดแล้วยิ้มหวานจ้ะ โสดแล้วยิ้มใส่กล้องหวานจ้ะ
เออ โสดโสดพร้อมคบ
ไหนขอสักคำ ขอสักคำ ขอสักคำ ไหนรีวิว สักคำหนึ่ง
โอ้คำใหญ่ไปไหมลูก ดิน
นี่นะคะ เรากินข้าวกันเสร็จแล้วเนาะ ก็คือ เป็นร้านอาหารข้างทาง ก็เดี๋ยวเรา เดินทางไปที่ อุบลต่อนะพี่เกดเนาะ
ไม่หันไปทางโน้นนะ
ไม่ เราจะถ่ายเรา เราจะถ่ายเรา
ไปทางอุบลนะคะอีก
สองร้อยกว่าโล
สองชั่วโมง
สองชั่วโมงก็น่าจะถึงประมาณสี่ทุ่ม เพราะว่าตอนนี้มันทุ่ม ทุ่มสิบแปด
สองชั่วโมงกว่าๆไปแม่อยู่แวะเซเว่น
ใช่อีกสอง สองชั่วโมงกว่าๆก็เดี๋ยว ถึงที่พักแล้วก็ จะถ่ายห้องพักให้ดูเนาะ คือยังไม่ได้จองยังไม่ได้อะไรกันเลยก็เดี๋ยว
ชะตา
ไปด้นสดกันหน้างานเอา
ชะตากรรมจะมีที่นอนหรือเปล่ายังไม่รู้
เดี๋ยวเจอกันค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ อำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ นี่ด้านหลัง อันนี้คือรถที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทนะคะ เช่ามาในราคาของพนักงานนะคะ และคันนี้ คือรถที่จะส่งมอบให้ลูกค้านะคะ พักยืดเส้นยืดสายกันสักนิดนึง เดี๋ยวเดินทางเข้าที่พักกันละ เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวจะรีวิวห้องพักให้ดูนะคะ นี่นอนกับพี่เกดคืนนี้ อย่าเพิ่งแก้ผ้า อย่าเพิ่งแก้ค่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูห้องพักนะคะสำหรับที่พักคืนนี้
ที่อะไรนะคะ บานบุรีรีสอร์ทอืม
ห้องสิบหกเผื่อหวยออกเนาะ
หนึ่งหก
นี่เตียงนอนเฮ้ยเพิ่งเคยเห็นเตียงแบบ เตียงต่ออย่างเงี้ย อุ้ยเจ็บ มันคือกระเบื้อง
เป็นอันนี้มันต่อต่อแบบนี้ขึ้นมา
นี่เหมือนแบบห้องสวีท ห้องสวีทวีวีนะคะมีของก็จะเยอะหน่อยห้องน้ำ นี่นะคะห้องน้ำ ถือว่าสะอาดเลยนะคะห้องน้ำที่นี่ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้แหละต้องบอกว่าใช้ได้แหละ ใช้ได้มีตู้เย็นให้ คืนแบบก็เหมาะสมกับราคา ราคาเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน ไม่ได้จ่าย นี่ นี่นะคะ เอาแค่นอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นกันเช้าหน่อยเจ็ดโมงคือดีมาก ระหว่างทางไปบ้านลูกค้านะคะ
เหมียวเหมียวจะวิ่งผ่านรถไม่ได้นะคะลูก
หมา ตอนนี้นะคะเราถึงกันอยู่ที่บ้านลูกค้าแล้วนะคะ ก็ นี่ รถได้มีการรับผ่อนไปแล้วนะคะในบางส่วนเดี๋ยวปุ๋ยพาลูกค้าทุกคนนะคะทุกท่านไปดูกันเลยดีกว่าว่ารถรุ่นนี้เนี่ยได้มีการแต่งอะไรไปบ้างนะคะ เนี่ยอาจจะจ้านิดนึงเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะได้มีการแต่งในส่วนของที่เป็นชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้นะคะก็คือกันชนหน้า อืม ฝากระโปรงเปิดไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะคะได้มีการใส่ ซุ้มล้อนะคะ เป็นซุ้มล้อแบบว่าทรงหมุดแต่ไม่มีหมุดนะคะ แล้วก็แม็กยางเนี่ย นี่จะเป็นขนาดขอบสิบแปดนะคะยางแฮนด์พุกสเปคยางนะคะสองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปดนะคะ นี่เลย คันนี้นะคะแต่งแบบ เรียบๆนะคะ อ่ามีรถขายด้วยนะคะ ต้องการมีต้องการเคียงนะ มีบริการทางนี้เลยอ่าแล้วก็ใส่ อันนี้ด้วยนะคะ ครอบมือมีครอบมือ นี่แล้วก็ครอบไฟท้ายนะคะ นี่ นี่นะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่น XlT นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสเปคเครื่องยนต์รุ่นนี้กันดีกว่าว่าเครื่องยนต์รุ่นนี้เนี่ยสเปคเป็นยังไงนี้กันนะคะ เครื่องยนต์รุ่นนี้เนี่ยจะเป็นของตัวของ XLT นะคะ เครื่องยนต์จะเป็นขนาด สองจุดสอง นะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรนะคะ อันนี้คือภายในของเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ระบบเกียร์หกสปีดนะคะ บรรยากาศสดๆนะคะ
นี่ลูกค้าทำไม่ให้นะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวไปดูอาหารที่ลูกค้าทำไว้ให้นะคะ ว่าลูกค้าทำเมนูอะไรไว้บ้างนะคะ ในเมื่อเรามาเยือนจังหวัดอุบลราชธานีแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูของลูกค้ากัน อันนี้นะคะเป็นเมนูที่ลูกค้านะคะ ได้เตรียมไว้เลี้ยงพวกเราในวันนี้นะคะ อันนี้คืออะไรคะพี่เกด
น่าจะเป็นต้มแซ่บเนื้อค่ะต้มแซ่บเนื้ออันนี้น่าจะเป็นลาบ
ต้มแซ่บเนื้อนะคะ
ลาบเนื้อ
ลาบ ลาบเนื้อ <laughs> ลาบเนื้อนะคะ
เหมือนกันค่ะ
แล้วก็มีผักมีแตง
ค่ะ ผักให้ด้วย
แล้วก็ข้าวเหนียวอีกหนึ่งกระติบนะคะ หนึ่งกระติบใหญ่ๆ
กินหมดนี้ไหมเนี่ย
<laughs> นี่นะคะ สาวกสายเนื้อนี่
อร่อย
อร่อยเลย สามารถติดตามนะคะ บอยกับนัทนะคะ เซลบอยกับเซลนัท ได้ที่ช่องทางไหนนะ ช่อง YouTube ที่ช่อง
นัดฟอร์ดเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ด
สะกดให้หน่อย
สะกดภาษาไทยเลย นัด
นัทฟอร์ด
นอนหนูใช่นอนหนูมหาอากาศทอธงไอทอทหาร
อ่า พอทหาร
อ่า แล้วก็ฟอร์ดเพชรเกษมเจ็ดสิบเจ็ดขึ้นเลย
อ่า สามารถไปดูช่องทางของ YouTube พี่บอยกับนัทได้ที่ช่องนี้เลยนะคะ
อ่า แล้วก็
นี่
เพจเซลนัทเซลบอย
เซลนัทเซลบอยนะคะ แล้วก็นี่คือพี่เกดนะคะ นี่ พี่เกดกำลังตอนนี้กำลังโฟกัสอยู่นะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าโฟกัสอะไรอยู่ นี่นะคะ บรรยากาศในการส่งมอบรถวันนี้นะคะ
นี่มันต้องลงอย่างนี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เป็นยังไงบ้างคะ ไหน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 
แม่
อืม
แซ่บเวอร์
อืม สวัสดี สวัสดีพี่น้องปองไปด้วย สวัสดีพี่น้องปองไป สู้ผู้สู้คนหลาย นี่นะคะ เจอกันกับนัดเกตรีวิว
เรามารีวิวเรื่องของกินกันวันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
ข้าวเหนียว
ไม่ใช่
<laughs>
อันนี้
ลาบปะ
อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
ใช่
หก
ก้อยเนื้อแหละแต่ว่าเขาทำสุก
ก้อยเนื้อแบบสุก
ก้อยเนื้อแบบสุกอ๋อแล้วมันไม่ต้องมีเลือดไม่ใช่เหรอวะ ก้อยอ่ะ
เลือดมันก็ดิบไง
เหมือน
เลือดมันก็ดิบ
มา ก็มันทำแบบสุกนะคะมันเลยเหรอ
ถ้าถ้าถ้าเลือดมันก็จะดิบ อันนี้จะเป็นต้ม
ต้มเนื้อ
ต้มเนื้อ แต่ไม่ใช่ต้มแซ่บนะ ต้มต้มเนื้อธรรมดาไม่เผ็ด
เผ็ดไหม เอาไม่เผ็ด ไหนพี่เกดชิมอันนั้นคืออะไร
ทอดขี้ริ้ว
อะไรไม่รู้ ผ้าขี้ริ้ว
อ่า อ่ะ อือหือ
เหนียว มันต้องต้มนานๆนะ
ดูท่าจกข้าวเหนียวนี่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 จกแล้วก็กำไว้กำแล้วก็บีบ บีบบีบนวดนวดนวด
ไม่กินพี่พี่จะใส่แค่นี้นะ
นวดนวด
ก็เหนียว
คนถ่ายไม่ต้องกินนะคะวันนี้
กินไม่ได้คนถ่ายกินไม่ได้เพราะคนถ่ายไม่กินเนื้อ อืม
กินทุกอย่างยกเว้นหมาพ่อยิ้มด้วยนะคะคุณพ่อยิ้มด้วยค่ะ
ใส่แมส
เยี่ยมเยี่ยมอย่างนี้นะคะเยี่ยมอ่าโอเคเยี่ยมนะคะ นัด
อืม
เออ พอไงก็เอ็นใหม่เนี่ยเอาเอานี่แหละเอานี่แหละ เยี่ยมเยี่ยมหน่อยค่ะขอเยี่ยมสองเยี่ยมเลยอ่ะ ยักษ์บ่เห็นใหม่เนี่ย
นี่นะคะเรากำลังจะเข้าไปเดินทางกลับสักการะนะคะ ด้านใน สวยมาก สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดหนองบัวนะคะก็เดี๋ยวพามาดู พามาชมนะคะภายในตัววัดกันวัดนี้คือสวยมากๆถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสได้มาจังหวัดอุบลราชธานีนะคะก็อย่าลืมมาแวะ กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนี้นะคะ